สวัสดีครับมาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมารีวิวหน้ากากผ้าหน่อยนะครับพอดี ตั้งแต่มีโควิดเนี่ยก็ รณรงค์ให้ใส่หน้ากากนะครับเราก็ใส่หน้ากากซื้อมาบ้างแถมมาบ้างนะครับอ่า ปัญหาก็คือถ้าเราใช้หน้ากากอนามัยมันก็ซื้อยากแล้วก็แพงนะครับเราใช้แล้วทิ้ง ผมก็ใช้หน้ากากผ้าแต่คราวนี้ปัญหาหน้ากากผ้านะครับแต่ละอันเนี่ย พอใส่แล้วเนี่ย อันนี้พอแน่นไม่เท่าไหร่นะครับผ้าหนาๆปุ๊บเนี่ยเวลาหายใจเนี่ยลมมันจะขึ้นมาทางจมูก ขึ้นมาทางจมูกแล้วใช้ยิ่งถ้าใส่กับแว่นเนี่ย เออเป็นไอเป็นหมอกนะครับอ่าถ้าอย่างเงี้ยบางๆบางๆเนี่ยหายใจออกแต่ก็ว่าเหมือนมันบางจนเหมือนมันไม่ได้กันอะไรเลยนะครับก็ได้มาหลายอันนะครับวันนี้ก็แถมมาซื้อมาเต็มไปหมดพอดีไปเจออยู่ยี่ห้อหนึ่งนะครับ นะครับ MUVE Move เหรอครับอ่ารู้ออกเสียงผิดขออภัยนะครับ อ่าอันแรกก็คือตัวเนี้ย มันมีลวดนะครับ มันจะมีลวดแข็งๆอยู่ตรงนี้ มันจะเหมือนของ surgical ถ้าใครใช้เคยใช้พวก surgical mask พวกหน้ากากอนามัยครับจะเห็นว่ามันจะมีลวดอยู่ตรงจมูก อ่ามันทำให้เวลาเราใส่ปุ๊บเนี่ยเราสามารถดัดลวดตรงนี้ให้มันแนบกับใบหน้าเราได้ เห็นไหมครับมันก็จะแข็งอ่า แนบกับใบหน้าปุ๊บเนี่ยมันก็จะจะลดปัญหาการที่เราหายใจ ปุ๊บแล้วเนี่ยไอ้ลมมันจะออกมาทางนี้ได้นะครับบังคับให้ลมมันออกไป ทางด้านนี้แทนทางด้าน ผ้าทางนี้แทนนะครับไปขึ้นมาทางจมูกเรานะครับอ่าแล้วก็อันนึงก็คือตัวเนี้ยเป็น ลองดูแล้วลองใช้ดูก็เป็นแบบเหมือนกับกันน้ำนะครับ คือหน้ากากผ้าที่ดีส่วนใหญ่มันก็จะต้องกันน้ำด้วยใช่ไหมครับคือไม่ต้องเรียกว่าอะไรกันละอองนะครับเวลาใครไอมาเนี่ยลองดูดูนะครับตัวนี้ เห็นไหมครับ อ่า พอใช้มาก็เออโอเคนะครับ นะครับน้ำก็จะ ไม่ได้เข้าแบบ คือมันไม่ได้กันแบบว่าถ้าเราไปจุ่มน้ำน้ำไม่เข้านะครับก็คือเวลาที่เกิดใครไอจามแล้วเราใกล้ๆเราเนี่ย แต่น้อยมันก็จะไม่เราก็จะไม่สูดดมมันเข้าไปนะครับอ่า นะครับตัวนี้ ซื้อมาสี่สิบเก้าบาทนะครับจาก Shopee นะครับช่วงนี้ Shopee อ่า มีคูปองส่ง โค้ดลดโค้ดลดค่าส่งนะครับส่งสี่สิบบาทเนี่ยเยอะมากเลยนะครับมีแจกทุกวันเลยก็ลองไปหาซื้อกันดูได้นะครับใส่แล้วชอบมาเออก็โอเคครับตั้งแต่ใส่มาเนี่ย เพราะว่า ผมก็ตามหามานานแล้วที่มีลวดไม่รู้มียี่ห้ออื่นไหมครับตอนนี้กำลังหาหาอยู่ อ่าคืออยากได้ลวดอะแล้วว่าอันแรกคืออยากได้ลวดอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันจะได้ป้องกันในลมหายใจเวลาเราหายใจออกมา แล้วก็ เวลาที่ใส่ผ้ามันก็ไม่ได้หนามากนะครับไปหายใจออกแล้วก็สำคัญตรงนี้นะครับชอบตรงนี้ก็คือมันมี ที่ปรับนะครับ ที่ปรับตรงนี้ทำให้เวลาเราใส่เนี่ยเพราะว่าถ้าเป็นหน้ากากทั่วไปอย่างเงี้ยนะครับ มันไม่เท่ากันใครบางคน ใบหน้าเล็กใบหน้าหน้าเด็กๆเงี้ยเล็กใหญ่ผู้หญิงนะครับตัวผอมๆหน้าเรียวอย่างผมเป็นตัวใหญ่หน้าก็ใหญ่บางครั้งเนี่ยมันไม่เท่ากันใส่แล้วบางทีก็หลวมไปบ้างแน่นไปบ้างนะครับอ่าตัวนี้ก็ดีนะครับออกแบบดีก็มีตัว ตัวอย่างนี้ด้วยนะครับให้ปรับสายได้ ก็เลยใส่ได้เออค่อนข้างดีนะครับ อย่างลูกสาวผมเนี่ย หน้าเล็กๆก็เออเขาเขาก็ใส่ของผมไม่ได้ครับ ถ้าอย่างนี้เขาก็จะปรับได้ อ่านะครับ ก็ลองไปหาซื้อกันดูได้นะครับ ผ้าปิดหน้านะครับของ MUVE นะครับ อ่า หน้าตาซองก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ซื้อมาสองอันนะครับ เดี๋ยว ใช้ก็ดีอยู่เดี๋ยวว่างๆถ้าก็ไปซื้อใหม่มา อ่าไม่ได้ค่าโฆษณานะครับ อ่าก็เห็นได้นะครับการละอองได้นะภาพหลักๆก็คือการละอองน้ำได้แล้วก็มีปรับที่สายได้นะครับให้ เราสะดวกขึ้นอ่า สำหรับคลิปนี้ก็ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าจุ๋ย Photo ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สั้นๆนะครับลาไปแค่แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ